วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลี้ยงแพะของท่านประธานเอ๊ะชมรมชายโสดบ้านวังอ้อ ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่เศษๆ ขั้นแรกเราต้องล้อมรั้วก่อนนะครับ นี่นะครับ มาดูโรงเรียนนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ แบบพอเพียงนะครับ พออยู่ได้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาโรงเรียนสำหรับแพะนะครับ แล้วเราก็จะพามาดูแพะตอนกินหญ้านะครับ โดยใช้ต้นกระถินนะครับ กินง่ายนะครับ นี่นะครับ ในพื้นที่บริเวณหลังบ้านของท่านประธานเอ๊ะนะครับ นี่นะครับ วิธีเลี้ยงนะครับ ปีหนึ่งออกลูกสองรอบนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ นี่นะครับ แพะนะครับ หญ้ากระถินนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ท่านประธานเอ๊ะด้านล่างนี้นะครับ